ไม่ชอบ
พี่สิงห์ไพ
สวย
วย
งาม
แหมพวกมึงนี่แย่งกันร้องชมกูกันอยู่นั่นแหละ
ใครเหรอ
มึงอ่ะ
อ้าวเขาชมมึงเหรอละ
เออ
ท้องปะน่ะ
ท้องพ่อมึงดิ รูปร่างมาแบบนี้
ท้องอืดท้องอืด
อ๋อท้องอืด
นี่คุณเป็นใครเนี่ยฉันไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคุณมาก่อนเลยอ๋อแสดงว่าคุณคงไม่ใช่คนแถวย่านบ้านนี้เพราะถ้าเป็นคนแถวย่านบ้านนี้คุณคงไม่ความไม่ความหมายไล่ข้ามสิงห์ไพรไปแบบนี้หรอกนี่ฉันจะบอกอะไรให้นะพี่สิงห์ไพรพี่ชายฉันเป็นพี่ชายรักมากที่สุดยุ่งไม่ได้แล้วไม่ตอบถ้าคุณไม่ยุ่งพี่ชายฉันจะ ใครเนี่ย คนเหรอ นี่เพื่อนอะไรหรือไงเนี่ย
ไม่ได้ไง
นี่ มันร้อนยังไม่หมดแล้วค่ะมันเต้โอ้โหเพื่อน จบเลย จบเลย จบ
หน้าเด็กไม่นับถือ
ก็ดูมันแต่งตัวสิ
ดูทำตัวสิ
ชอบอ่ะ
จัดการให้หน่อยสิทำอย่างนี้ได้ยังไงล่ะมันลาย
ก็ต้องไม่ยอมมันเดี๋ยวพี่จัดการเองมาเนี่ย
จัดการให้หน่อยนะ
ตายตายตายแล้วคุณทำแบบนี้ได้ยังไงฉันถามก็ตอบสิจะฆ่าพี่ฉันทำไมถามก็ตอบไม่ใช่ไม่ตอบตอบสิทำไมอะมองอะไรอยู่ทำไมไม่พูดพูดพูดสิพูดพูดทำไมไม่พูดพูด
เป็นไงบ้าง
จัดการเรียบร้อยแล้ว
เก่งจังเลย
มึงไม่พูดอะไรเลยเหรอ โดนกระทืบต่อหน้ามึงขนาดนี้ไม่พูดอะไรกูเลย
ผมมาดูลิเก
อืม
ไม่ได้ดู
ว่ามึงเลิกเล่นฟิตเนสเถอะ
ทำลายข้าวของ
มัน
กูเนี่ย ช้ำในตายอะกูอะ
นี่เดี๋ยวก่อนสิ โอ้โหเจอหน้ากันครั้งแรกจะไม่ให้เราพูดบ้างเลยเหรอ
พี่สิงห์ไพร มองตัวด้วย
ฮะ ฟังเราก่อนนะ เราจะแนะนำตัวให้เธอได้รู้จัก ว่าเราเป็นใคร เราไม่นามว่า
ตกใจเนี่ย
ใจมึงอะ
เราได้นามว่ามินทราเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งแผ่นดินไทยใต้
เป็นเจ้าจ้ะ
โอ้ไม่ใช่เหมือนมินทรา แย่เลยอะ โอร ชบุตรมินทรา งั้นฉันลาแล้วจ้ะ
แล้วก็
เอ๊ะ
จะไปไหนเล่า
โอ๊ย อยากกลับบ้านแล้วอ่ะพี่
แค่เพียงรู้ว่าเราชื่อว่ามินทรา ถึงกับต้องตกใจกลัวขนาดนี้เลยเหรอ นี่เธอได้ยินอะไรมาหรือเปล่า
เออ ฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยจ้ะฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันจะรีบกลับไปไหนเล่าเรายังอยากคุยกับเธออยู่เลยเธอบอกเรามาดีๆนะ ว่าเธอไปได้ยินอะไรมา แค่เธอรู้ว่าเราชื่อว่ามินทรา ต้องกลัวขนาดนี้เลยเหรอ
เธอชื่อว่ามินทราใช่ไหม
อ้าว
ใช่เรามินทรา
ฉันไม่ได้ยิน
7 รอบแล้ว
คนอื่นเขาลือกัน ว่าองค์ราชบุตรมินทรามีนิสัยที่ดุร้ายแล้วใครจะกล้าคุยด้วยล่ะจ๊ะ
เอา นี่เธอไปได้ยินคนเขาลือกันว่าเรามินทราเป็นคนดุร้ายอย่างนั้นน่ะเหรอ
เออ ใช่จ้ะ
นี่ทำไมเธอเชื่อคนง่ายแบบนั้นเล่า ว่าแต่ เธอชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อว่ามาลัยจ้ะ
ชื่อมาลัย รูปก็งามน้ำก็เพราะฟันยังเหลืองอีกต่างหาก
ไหน
ฟันกระต่ายไง
เทรนใหม่
เลี้ยงกระต่ายเลี้ยงกระต่าย เลี้ยงกระต่ายไว้ในกระโปรงอ่ะ
ไม่ใช่กระโปรงกระโปรง
ใหญ่ไป จะใหญ่ไปไหน
กระโปรง
นี่ เดี๋ยวก่อนนะมาลัยไม่ต้องกลัวเรามินทราไม่ได้ดุร้ายอย่างที่คนเขาลือกันตอนนี้มาลัยก็ได้คุยกับเรามินทราแล้วเรามินทราตัวจริงตัวเป็นๆเลยเห็นไหมเราไม่เห็นจะดุตรงไหนเลยเชื่อหรือยัง
หม่อมฉันเชื่อพระองค์ไหมคะแต่หม่อมฉันไม่เชื่อข้างหลังอ่ะ
เป็นคน
เอาคนเหรอ
ใช่ใช่คนจ้ะ
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว แล้วมาลัยเชื่อใจเราแล้วใช่ไหม
แต่กูไม่ชิ นหน้ามันทุกทีอะไร
หม่อมฉันเชื่อก็ได้เพคะแต่หม่อมฉันก็ยังไม่ไว้ใจนะเพคะ
ดีแล้ว
เหรอ
ทำไมไว้ใจ
มา
เป็นไรเหรอ
ทำไงดีอ่ะ
จีบเด้
มาลัยไม่ไว้ใจ
จีบจีบจีบ
จะจีบยังไงเอาปัญญาที่ไหนไปจีบเขาเล่า
ไม่เคยจีบเลย
ก็เพิ่งจะชอบเขาเนี่ย
กูไม่เป็น
เอาเดี๋ยวสาธิตให้ดูพี่ใหญ่ ทำให้เด็กดู
ส่งทอนครูไปถอย ถอยดิถอย
คุณครูล่ะ
ชั้นครูชั้นครู
อ๋อ
ให้ครูก็สอน
อะไร
จ๋า
อะไรมีแฟนยังจ๊ะ
อืม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ทำไมต้องพูดกับมาลัยด้วยล่ะ
เอาให้คุยกับคนอื่นไง
ไม่เอาคนนี้
อะไรจักละ
ต้องชุดสีเดียวกันดิ
ไม่เอาคนนี้ไง
สีเดียวกัน ไปไม่มีคู่แล้วมั้ง
มันยังมีสักสีเนี่ยในเสื้อมึงอ่ะ
งั้นกูเลือกก่อนเลยเพื่อน
ได้เสีย
น้องมานี่ดิ
เรียกใครคะ
ใครก็ได้ที่คิดว่าตัวเองสวยอ่ะ
หนูค่ะ
เออ
สวยไง
ถ้าลองได้เลือกก่อนก็เหลือขี้ไว้ให้กูละ
สวยค่ะ
ฝากล่ามด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวเลย น่ารัก
เธอ
ว่าไงคะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ถามหนูเหรอคะ
เอ้ากูก็คุยกับมึงมึงให้กูถามใครจะถามชื่ออะไรคะ
อ๋อหนูว่ามีชื่อว่า หมูโปยค่ะ
หมูฟอย
ค่ะ
หมูฟอย
ค่ะ
หมอ
ไม่หวนนะคะ ชื่อหมูโปยอย่างเดียวใครจะหวนนะคะ
อย่าทะลึ่งไม่ชอบ
ทำไม่ได้ทะลึ่งเลยค่ะ
หมูเรียกหมูเฉย
เรียกหมูก็ได้ค่ะ
จะให้เรียกหมูหรือจะเรียกฟอยดี
เรียกรวมกันก็ได้นะคะ
หมูไม่เอาเอาเรียกชื่อเดียวเอาหมูน้องหมู
ปอย
แล้วว่าไงคะ
น้องหมูจ๋าเฮ้ยจับมือแล้วเนี่ยพี่จับมือแล้ว
จ๋า จับปุ้ยพี่ก็บ้าจับมือ
ไม่ถึงเนื้อถึงตัวพี่ไม่ได้คิดอะไรมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
นะพี่เนี่ยต้องการจะจีบน้อง
จริงหรือเปล่าพี่จะจีบหนูเหรอ
อยากจะจีบน้อง
ได้สิพี่
แล้วพี่มีเพลงให้น้องเต้นด้วย
จริงหรือเปล่า
จริงแต่ต้องเต้นมันๆเลยนะ
โอ้โหหนูนี่อยากเต้นพอดีเลย
โอ้สงกรานต์ไม่ได้เต้น
สงกรานต์ไม่ได้เล่นเลยแล้วก็ไม่ได้เต้นด้วย
เต้นหน้าเวทีเต้นหน้าเวทีด้วย
โอ้โหสุดยอดเลยน้องอยากเต้นมาก
เพลงอะไรนะกับไอ้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหนูพ่อเหรอ
หนูฟ้าเราเงี้ยเต้นเลยนะ
ได้ได้ เต้นเต้น
เอาให้มัน เห็นร่างการดาน้ำตาฉันหล่น แววตา พัด มืดมนน้ำตาฉันหล่น เออลา เธอจากไปแล้ว เป็นเจ้า
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
หมายกระเด้งมาไม่ดูใหม่เลย
มึงทำไม
โอ้ยงานใส่จะต่อยไหม
ก็มึงร้องให้ใครล่ะพ่อมึงนะ
กูก็ร้องอย่างเงี้ยแม่งกระเด้งมาได้ ไม่ได้
ก็มันเป็นจังหวะของกูอ่ะ
โอ้ดูไหมน่ะโอ้
อ่ะมึงเอามาอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่
โหดูมันดิ
ก็มันเป็นจังหวะของกู
โอ้ ถึงขนาดจุกหลุด
เหลวแท้ๆ
มา มึงไม่เป็นหลักการนะทำให้เขาดูให้มันจริงจังหน่อยดิ
หาห้องน้ำไม่เจอเหรอ
ทำไมอ่ะ
ดูนั่งนอน
ปากดีสอนราม
สงสัยถ้าลองได้ด่าหัวหน้ากูไม่เหลือหรอกเนี่ย ยังจะคิดจะเอามันอีกเหรอเนี่ยกูอะ
จ่ายค่าตัวยังอ่ะ
ยัง อีนี่ค่าตัวเขาไม่เอา
อะไร
เขาไม่เอาเขาไม่เอา ขอสัมผัสมือหน่อย
จ้ะ
ไม่ใกล้ ที่รักจ๋า
จ๋า
เห็นอะไรไหม
เห็นจ้ะ
มึงเห็นอะไร
เห็นมือพี่ไง
แล้วมีอะไรอยู่ในมือไหมล่ะ
ฮะ
มีอะไรอยู่ในมือไหม
ไม่มีจ้ะ
ใช่ในมือไม่มีอะไร แต่ในใจมีเธอ
เนี่ยหนูเขินนะเนี่ย พูดอะไรไม่รู้อ่ะ เขิน
วันนี้โดนหนักเนาะทุกดอกเลย เธอ
จ๋า
ลองมือจับที่หัวสิ จะได้รู้ว่ามีผมอยู่
แหมพี่พูดอะไรเนี่ยเขินหมดแล้วเนี่ยเขินไปหมดแล้วเนี่ย
เธอ
จ๋า
บอกตรงๆเลย
จ้า
ไม่อ้อมค้อมเลยนะ
จ้า
เราตด จริงๆด้วยแหละ
โอ้กูก็นึกว่าท่อระบายน้ำ
เราอั้นมานานแล้ว
ทำไมพี่ตังเงี้ย
เห็นหน้ามึงแล้วนึกถึงโถส้วมอ่ะ
ทำไมมึงพูดเนี่ย
โอ้ยเจ็บผ่าน
แล้วทำไมไอ้แม่บัว ไอ้เหี้ยหมา ทำไม
กูเหรอ
เออมึงอ่ะ
มาเกี่ยวกันดีกว่ามาเกี่ยวกันดีกว่าออกไปทางเขมรเลยได้เปล่า
ได้จ้ะ
ทางแถบสุรินทร์นะ
อ๋อได้จ้ะ
ได้ใช่ไหม
ได้จ้ะ
จัดไปเลย
จ้ะ
โอ้ เจ็ดเอ้ยโอ้ ถ่ายที่เขามีองค์ อ๋อโอ้ละนาย โอ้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  โอ้โอ้ เจิดเอ้ยเจิดเจิดสะเดยเมียฝรั่งมาเจอคนงามอยากถามสักนิดหน่อยว่าแม่สาวน้อยมีแฟนหรือ ยัง เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ จะได้แจ๊กแจ๊กเอ้ยแจ๊กไอ้แจ๊กแม่ จะได้แจ๊กแจ๊กเอ้ยแจ๊กไอ้แจ๊กแม่แจ๊กแม่ไอ้แม่แจ๊ก แจ๊กแจ๊กไอ้แจ๊กแม่
โอ๊ย ใจเย็นๆสิ
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
เตะก้านคอแม่ง
จะเอาไงกู
แล้วมึงว่าอะไรกูอ่ะ
ทำไมล่ะฮะไอ้กระดูกเดินได้ไอ้ถังขยะเปียกไอ้โถส้วมไอ้ผีไอ้ก้างปลาทูไอ้บ้า
อีนี่ก็เป็นลมบ้าหมูไง มึงเป็นอะไร
มึงเรียกกูทำไม
กูแค่ถามว่ามึงด่ากูทำไมอ่ะ
กูไม่ได้ด่ามึง
ก็เจ๊แม่แม่เจ๊อะไรเนี่ย
กูไม่ได้ด่ามึงอะ
ก็ ดีไง
แล้วมึงจะเอาอะไรกูยัดมากไอ้ เจ๊เนี่ยภาษาบ้านกูอ่ะมันหมายความว่าน่ารักน่าสวยเข้าใจไหมฮะ เจ๊เนี่ย
ไอ้น่ารัก โอ้ และนั่งเฉยไม่ช่วยกันเลยเนาะไอ้เจ๊แม่ ไอ้น่ารักไง ไม่มีเพื่อนเลย
ได้จะกลับบ้านแล้ว
มึงรีบไปไหนเนี่ย
ตลาดจะเปิดอยู่แล้วไม่เลิก
ไปจีบเองเลยไม่ไหวแล้วเคส
น่ารักแล้วว่าอะไรนะ
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้อง
เอาของเราเนี่ยชมเขาไปเลยน่ารัก
ตะมุตะมิ
เฮ้ย
แม่
โดนกระส่งมา
รับไว้ถ้าไม่ทัน
ไล่ออกเดี๋ยวไล่ออกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
โอ้มึงเป็นหัวหน้ากันนะ
นี่ มาลัย เรามินทรามีอะไรอยากจะบอกรบกวนมาลัยฟังเรามินทราสักครู่หนึ่งได้หรือเปล่า
ได้เพคะ
ตั้งแต่เราเกิดมา เราคิดแต่ว่าเราจะต้องฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนทำศึกทำสงครามให้เก่งให้ได้ แต่พอมาถึงวันนี้ เป็นอะไรก็ไม่รู้เพียงครั้งแรกที่เรามินทรา ได้มองตาของมาลัย เราก็รู้สึก ถูกชะตา มันจะเรียกว่าความรักหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าเรามินทราไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลย แล้วถ้าเกิดว่า มันเป็นความรักจริงๆ ถ้าเรามินทรา ไปบอกว่าเราชอบมาลัย มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าถ้าหากว่ามาลัยจะ รับรักเรามินทราน่ะ
เอาแบบนี้ได้ไหมคะ เพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์จริง ว่าพระองค์รักหม่อมฉัน หม่อมฉันอยากจะให้พระองค์ ไปสู่ขอของฉันกับแม่ ไปเพียงตัวคนเดียวมีดสักเล่มเข็มสักอันก็ไม่ต้องนำติดตัวไว้นะเพคะ
ไม่ทำแค่นี้เองเหรอมาลัย
ใช่ไหมคะ
ให้ทำยากทำให้มากกว่านี้เนี่ยเรามินทราก็ทำไม่ได้นะ
ที่หม่อมฉันทำแบบนี้ หม่อมฉันอยากจะพิสูจน์พระองค์ ให้ทุกๆคนได้เห็น ว่าพระองค์ราชบุตรมินทราไม่ได้มีนิสัยเดือดร้ายเหมือนที่ใครๆเขาคิดกันนะเพคะ เข้าใจหม่อมฉันนะเพคะ
เราเข้าใจนะมาลัย เรื่องแค่นี้เองทำไมเรามินทราจะทำให้